มาวันนี้ทำกับข้าวกินกันหมึกผัดผงกะหรี่ครับวันนี้สูตรเดียวกันเลยครับทำกินทำขายก็สูตรเดียวกัน ก่อนอื่นเลยขอกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับมาเตรียมอุปกรณ์เลย ไข่ครับเราใช้ไข่ไก่ ก็ตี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 ให้มันแตกๆนะครับนี่คือหมึกกุ้ง เราใช้ทั้งหมึกทั้งกุ้งเลยอันนี้ทำกินเองสบายๆ นี่ขึ้นช่ายนะครับหอมใหญ่แล้วก็ ชีฟ้าแดง มาปรุงน้ำซอสก่อนนะ ผงกะหรี่ครับแบบซองเลยซองหนึ่งเทลงไปแล้วก็ตามน้ำร้อนนะครับ ตีให้มันแตกๆละลายน้ำก่อน แล้วก็ไอ้พริกเผาครับพริกเผา ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลย ปรุงเลยครับปรุงในนี้เลย ผงปรุงรส ชูรสเลย น้ำตาลครับผม ตามด้วยซอสหอยนิดหน่อย อย่าใส่เยอะสีจะไม่สวย น้ำคนๆไป อันนี้พักเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไข่ที่เราตีไว้แล้วก็มาผสมรวมกันไปเลย คลุกเคล้าตีให้มันเข้ากันมา ขึ้นกระทะเลย น้ำมันร้อนๆก็กระเทียมทุบครับผม พอได้ที่กระเทียมหอมแล้วก็ กุ้งครับ กุ้งสุกก็หมึกเลย พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะครับก็เทน้ำซอสนะครับผงกะหรี่ที่เราเตรียมไว้ นี้เราปรุงไปแล้วนะครับ พอปรุงรสชาติแล้วก็ค่อยสุกค่อยชิมดูอีกทีหนึ่งนะขาดเหลืออะไรค่อยเติมเอา อันนี้พอสุกแล้วก็ชิมเลย ชิม รสชาติตามใจชอบเลยพอได้แล้วก็หอมใหญ่กับชีฟ้าแดงลงไปก่อนเลยครับ สุกได้ที่หน่อยก็ ขึ้นช่าย ก็ใส่ไป หอมมากเลยกลิ่นหอมมากเลย นี่ทำขายกับทำกินนี่ก็สูตรเดียวกัน ขึ้นช่ายเทลงไป นี่คือเสร็จพิธีครับ อันนี้ทำนิดหน่อยนะครับเพราะทำกินเองที่บ้านนะฮะ แต่ถ้าทำขายก็สูตรนี้เหมือนกันสูตรเดียวกัน โอเคโอ้โหหน้าตาก็ น่ากิน หอมมากเลย เป็นกับข้าวสบายๆนะครับวันนี้ โอเคฝากกดติดตามให้เราด้วยนะ